สวัสดีค่ะ พบกับ PTS Focus ไต้หวันและดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ เมื่อเช้านี้เวลา 6 นาฬิกาเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานเหลียนหัวซื้อผิน ที่เป่ยโตวจางฮั่ว ขณะที่เกิดเหตุมีคนงาน 22 คน ติดอยู่ในห้องแช่แข็ง และได้รับการช่วยเหลือ ในจำนวนนี้มี 10 คนมีภาวะหัวใจหยุดเต้น และต่อมา 7 คนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล สาเหตุของเพลิงไหม้นั้น ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานเหลียนหัวซื้อผิน ที่เป่ยโต่วเมืองจางฮั่วเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ กลุ่มควันหนาทึบลอยขึ้นจากหลังคา หน่วยดับเพลิงเข้าดับไฟ และช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ในอาคาร RC ชั้น 4 ทั้งหมด 22 คน เจ้าหน้าที่เข้าออกอาคาร หามผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทีละคน คนงานส่วนใหญ่ไปหลบอยู่ในช่องแช่แข็งที่เหมือนจะปลอดภัย แต่แล้วควันหนาทึบก็ลอยเข้าไปข้างใน ทำให้คนงาน 10 คนที่ถูกช่วยออกมาไม่มีสัญญาณชีพ 7 คนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล กองดับเพลิงจางฮั่วได้ส่งเจ้าหน้าที่นับร้อยคนจากหน่วยดับเพลิง 20 แห่งไปยังที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือ ดับเพลิงได้ในเวลา 9 นาฬิกาเศษ โดยเบื้องต้นคาดว่าเพลิงไหม้เริ่มจากห้องครัวชั้น 2เมื่อวานนี้รถไฟไต้หวันถูกขู่วางระเบิดถึง 2 ครั้ง โดยมีการขู่ว่าได้วางระเบิด 3 ลูกที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลบนรถไฟที่เดินทางจากเกาสงไปยังไทเป ตำรวจรถไฟเพิ่มการลาดตระเวนทุกซอกทุกมุม เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และขณะนี้ยังไม่พบบุคคลต้องสงสัย
ตำรวจรถไฟลาดตระเวนทุกซอกทุกมุมไม่เว้นแต่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงที่อาจกลายเป็นจุดบอดของการก่อความไม่สงบ หลังจากที่เมื่อวานนี้การรถไฟไต้หวันได้รับสารข่มขู่วางระเบิดถึง2ครั้ง ครั้งแรกมีคนอ้างว่าได้วางระเบิด8ลูกที่สถานีรถไฟจีหลง หลังจากนั้นได้รับแจ้งอีกว่ามีคนขู่วางระเบิด3ลูกควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลบนรถไฟที่เดินทางจากนครเกาสงไปยังกรุงไทเป ผู้ก่อเหตุส่งข้อความข่มขู่ให้สำนักงานอัยการเขตจีหลงปล่อยสมาชิกแก๊งหงเหรินภายใน2ชั่วโมงและส่งคืนยาเสพติดมิฉะนั้นจะจุดระเบิดทันทีสถานีตำรวจรถไฟดำเนินการสืบสวนทันทีขณะนี้ยังไม่พบบุคคลต้องสงสัยทั้งนี้จะดำเนินการลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การรถไฟไต้หวันได้รับสารข่มขู่วางระเบิด2ครั้งในวันเดียวแม้ว่าหลังจากเพิ่มกำลังลาดตระเวนพบว่าเป็นเพียงการข่มขู่เท่านั้นแต่ตราบใดที่ยังไม่สามารถจับกุมตัวผู้ส่งข้อความข่มขู่ได้ตำรวจก็ไม่กล้าประมาท
โบตันอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาว ที่ก่อนหน้านี้เคยแสดงท่าทีสนับสนุนไต้หวันหลายครั้ง เมื่อเร็วๆนี้เผยว่าจะลงสมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ และมีกำหนดเดินทางเยือนไต้หวันในปลายเดือนนี้ นอกจากนี้นายเกลนยังกินผู้ว่าการรัฐเวอร์จิเนียก็กำลังเยือนไต้หวัน ทั้งยังระบุว่าไต้หวันกลายเป็นประเด็นสำคัญบนเวทีเลือกตั้งสหรัฐ
I think strategic ambiguity has been outdated for a long time. But my point is, across the region, there's a lot going on, and Taiwan needs to be part of that.
นายจอห์นโบตันอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวที่เคยแสดงท่าทีสนับสนุนไต้หวันหลายครั้งถึงขั้นเคยเรียกร้องให้มีการรับรองความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันก่อน
RICC.
หน้านี้เคยเผยว่าจะลงสมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐมีกำหนดการเยือนไต้หวันปลายเดือนเมษายนนี้เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำครบรอบ
After years of effort by In Venezuela,
40 ปีของสมาคมส่งเสริม กิจกรรมสาธารณะ
or do you want to do business with the United States?
ฟอร์โมซัน ด้านกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันระบุว่ายินดีต้อนรับมิตรทุกท่านที่สนับสนุนเสรีภาพและประชาธิปไตยของไต้หวันนอกจากนายโบตันแล้วนายเกลยางกินผู้ว่าการรัฐเวอร์จิเนียที่เป็นเหมือนม้ามืดของพรรครีพับลิกันก็กำลังเยือนไต้หวันอีกทั้งระบุให้ไต้หวันเป็นจุดแรกของการเยือนเอเชียเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างไต้หวันกับสหรัฐ
This is my first international trade mission trip as Virginia's governor, and I could not think of a better place to start than here.
ก่อนหน้านี้ยังมีนายวิเวกรามาสวามีผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันที่เพิ่งเสนอให้ครอบครัวชาวไต้หวันมีปืนจนกลายเป็นประเด็นร้อนระอุทางด้านอดีตรองประธานาธิบดีไมค์เพนที่คาดว่าจะประกาศลงสมัครเลือกตั้งก็มีข่าวว่าจะเยือนไต้หวันในเดือนมิถุนายนนี้เช่นกันในช่วงวิกฤตความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนจุดยืนและการอภิปรายเกี่ยวกับไต้หวันล้วนส่งผลต่อคะแนนสนับสนุนไต้หวันกลายเป็นประเด็นสำคัญในการเลือกตั้งสหรัฐ
เมื่อวันที่ 23 เมษายน เกิดเหตุฆาตกรรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซินเตียนนิวไทเป เจ้าหน้าที่พบศพเด็กสาวยังไม่บรรลุนิติภาวะ2ศพอยู่บนขั้นบันได คาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากการเสพยาเกินขนาด จับกุมชายต้องสงสัยได้แล้ว ตามสถิติเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มีวัยรุ่นไต้หวันมากกว่า 3,300 คนติดยา
ตำรวจพังประตูจับกุมชายผมทองใส่กุญแจมือคุมตัวส่งดำเนินคดีเนื่องจากชายผู้นี้ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับคดีเสียชีวิต2ศพในเขตซินเตียนจากการสืบสวนพบว่าชายวัย 30 รายนี้นัดแนะหญิงสาว2รายในกรุ๊ปไลน์ออกไปปาร์ตี้เช้ามืดวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาทั้ง3เข้าไปในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งเช้าวันต่อมาชายคนดังกล่าวขับรถกลับออกไปเพียงลำพังต่อมาพบร่างหญิงสาวทั้งสองนอนอยู่บนขั้นบันไดไร้สัญญาณชีพ ชายคนดังกล่าวสารภาพว่ารู้สึกลนจึงทิ้งศพแล้วหนีไปแต่คดีนี้เต็มไปด้วยข้อสงสัยหลังสอบปากคำเขาถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายและทิ้งศพไว้ที่เกิดเหตุพบซองกาแฟผสมยาเสพติดหลายชนิดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตจากการใช้ยาเสพติดชนิดใหม่นี้มากกว่า 80 คดีเยาวชนที่ติดยาเสพติดก็มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจากสถิติของตำรวจพบว่าในปี 2017 จับกุมเยาวชนที่ใช้สารเสพติดได้มากกว่า 9,500 คดี มีสัดส่วนมากกว่า 15% ของจำนวนผู้ใช้ยาเสพติดทั้งหมด จนกระทั่งเมื่อปี 2021 จับกุมได้ 4,500 คดีคิดเป็น 11% ในขณะที่ข้อมูลณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว จับกุมได้ 3,300 คดี แต่ในจำนวนนี้มี 431 คดีเป็นนักเรียนระดับมัธยม นักวิชาการเผยว่าอาจมีตัวเลขซ่อนเร้นที่ยังไม่ได้รับรายงานอยู่อีก
他可能听同学说，哎，这个东西很好，而且呢，这个东西呢，它本身来讲呢，就有比较好的这个让你提神的作用，他可能就会去用。
เยาวชนที่เสพยาเสพติดได้รับอิทธิพลมาจากเพื่อนแล้วจะมีวิธีหลีกเลี่ยงอย่างไร นักวิชาการเผยว่านอกจากการส่งเสริมความรู้เท่าทันเกี่ยวกับยาเสพติดให้มากขึ้นแล้ว แนะนำให้ภาครัฐควรจัดตั้งเครือข่ายดูแลผู้ป่วยยาเสพติดและการทำงานเชิงสังคมสงเคราะห์อย่างครอบคลุมเพื่อให้เยาวชนที่พลั้งเผลอเสพยาเสพติดได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ขบวนแห่ของเจ้าแม่มาจู่เขตต้าเจียนครไถจงมาถึงซินกั่งจาอี้แล้วหลังเริ่มออกเดินทางเมื่อวันศุกร์ที่แล้วปีนี้มีการยกเลิกมาตรการป้องกันโรคระบาดต่างๆทำให้จำนวนผู้ร่วมเดินขบวนแห่มากขึ้น 3 เท่าจากปีที่แล้วนอกจากนี้ระหว่างทางยังมีผู้ใจบุญร่วมทำอาหารแจกจ่ายให้ประชาชนรับประทานด้วย เสียงจุดประทัดดังขึ้นทันทีที่ขบวนแห่ของเจ้าแม่มาจู่มาถึงมีผู้ศรัทธาหลายหมื่นคนมารอกราบสักการะหนึ่งในอัตลักษณ์ของพิธีแห่เจ้าแม่มาจู่คือตลอดทางจะมีผู้ศรัทธาใจบุญจัดเตรียมอาหารหลากหลายแจกจ่ายให้กับผู้ที่เข้าร่วมขบวนแห่แต่ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดจึงเตรียมอาหารมังสวิรัติแบบง่ายๆเพื่อแจกจ่ายเท่านั้นปีนี้มีการยกเลิกมาตรการป้องกันโรคระบาดต่างๆจึงมีการปรุงอาหารกันสดๆริมถนนเพื่อแจกจ่ายแต่จำนวนของผู้เข้าร่วมในปีนี้มากขึ้นเป็น 3 เท่าของปีที่แล้วจึงทำให้อาหารไม่เพียงพอ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ